สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อบ้านพาซ่อมงานซ่อมเครื่องใช้ภายในบ้านเป็นเรื่องง่ายๆคุณเองก็ทำได้นะครับ วันนี้พ่อบ้านพาซ่อมจะนำอุปกรณ์สิ่งของเหลือใช้ภายในบ้านเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ อย่างเช่นขวดแชมพูอันนี้นะครับ ซึ่งพ่อบ้านเคยได้เอาส่วนหัวนะครับนำไปเป็นหัวสปริงเกอร์นะครับ วันนี้ก็มาถึงคราวของตัวขวดนะครับนำมา DIY เป็นที่วางโทรศัพท์นะครับ เวลาที่เราชาร์จโทรศัพท์ในจุดที่ มีเต้ารับอยู่สูงนะครับ แล้วไม่มีจุดที่วางโทรศัพท์ได้นะครับ เราก็เลยเอาขวดแชมพูนะครับ เอามา DIY เป็นจุดที่วางโทรศัพท์นะครับสำหรับชาร์จนะครับ มาดูวิธีการกันเลยครับ เราจะตัดตัวขวด แบ่งออกครึ่งหนึ่งนะครับ ขีดก่อนนะครับทำเครื่องหมายไว้ ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ต่อไปเราก็ใช้คัตเตอร์นะครับ ตัด ตัดครึ่งนะครับ อาจจะไม่เรียบนะครับ เดี๋ยวค่อยตกแต่งภายหลังได้นะครับ โอเค เราจะใช้ส่วนนี้นะครับ เนื่องจากส่วน ส่วนนี้นะครับ จะใหญ่พอสำหรับวางโทรศัพท์ได้นะครับ ส่วนด้านล่างจะจะเล็กนะครับ มีขนาดเล็ก อาจจะ มีความกว้างไม่พอสำหรับวางโทรศัพท์เราเราก็ใช้เฉพาะส่วนนี้นะครับ ทีนี้ เราก็ มาตัดนะครับ ประมาณนี้ครับ ระวังมีดบาดมือนะครับเพื่อนๆกรีดลงเลยครับ อาจจะ ทุลักทุเลนิดหน่อยนะครับ ถ้าเป็นกรรไกรจะสะดวกไปอีกนะครับ แต่ว่าเนื่องจากพ่อบ้านกรรไกรไม่คมนะครับ ก็เลยต้องใช้คัตเตอร์นะครับ เสร็จแล้วก็ตกแต่งอีกนิดหน่อยให้ดูสวยงามนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วพ่อบ้านก็จะมาร์กจุดนะครับ เพื่อเจาะรูนะครับ สองรู ประมาณนี้ครับ พ่อบ้านจะใช้เหล็กนะครับลนไฟแล้วก็เจาะรูนะครับ ใช้อุปกรณ์ง่ายๆครับ ไม่ต้องมี เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าแต่อย่างใดนะครับ เสร็จแล้วใช้ ไขควงแฉกอันเล็กๆนะครับ มาลนไฟแล้วก็ เจาะรูนะครับ ได้แล้วครับ หนึ่งรู อีกหนึ่งรูครับ โอเคได้แล้วดับไฟแล้วครับ เก็บครับ พ่อบ้านจะใช้ ก้ามปูนะครับสำหรับล็อกท่อร้อยสายไฟนะครับตรงนี้นะครับสิ่งของที่เหลือใช้ภายในบ้านนะครับ สองตัวนะครับโดยใช้น็อตนะครับยึดไว้ที่ด้านหลังนะครับ เราก็ใส่น็อตตัวผู้เข้าไปก่อนนะครับโดยติดที่ด้านล่างก่อนนะครับเพื่อนๆจุดด้านล่างก่อน นะครับ เสร็จแล้วน็อตจะโผล่มาแบบนี้นะครับ เราก็ใส่ตัวก้ามปูเข้าไปนะครับ ใส่น็อตตัวเมียลงไป ใช้นิ้ว ชี้ล็อก เอาน็อตตัวเมียเอาไว้นะครับ เสร็จแล้วใช้ไขควงแฉกตัวเดียวกันกับเมื่อกี้นะครับที่เจาะรูเมื่อกี้นะครับขันให้แน่นเลยครับ ให้พออยู่ก็ได้ครับ เสร็จแล้วค่อยติดตั้ง ก้ามปูอีกตัวหนึ่งครับ ใส่น็อตตัวผู้เข้าไปอีกตัวครับ ทำเหมือนเดิมกับตัวแรกครับ ใช้นิ้วชี้ดันน็อตตัวเมียเอาไว้นะครับ ขันแน่นแล้วครับ เสร็จแล้ว ตกแต่งส่วนขอบให้สวยงามครับ อาจจะมีเสียงสัตว์มาร้องรบกวนนะครับเพื่อนๆเพราะอยู่ใกล้คอกวัวนะครับ วัวอาจจะหิวข้าวหิว เออวัวอาจจะหิวหญ้าหิวน้ำนะครับหิววัวหิวข้าวซะแล้ว เสร็จแล้วนะครับสำหรับที่วางโทรศัพท์เอาไว้สำหรับชาร์จนะครับซึ่งเป็นจุดที่เต้ารับอยู่ในจุดสูงนะครับและเป็นจุดที่มีท่อร้อยสายไฟเป็นท่อกลมนะครับ ซึ่งด้านหลังนี้เราจะไปสวมกับตัวท่อตรงนั้นนะครับ นะครับ เสร็จแล้วทดลองวางโทรศัพท์ดูครับ พอดีแล้วครับเพื่อนนะพอดีเลยเนี่ย วิธีการใช้งานนะครับ เราก็สอดตัวสายชาร์จเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วก็เสียบที่รูชาร์จนะ ครับ วางตรงนี้นะครับ แล้วก็เสียบหัวชาร์จที่เต้ารับนะครับ เดี๋ยวเราไปดูจุดติดตั้งกันครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับวิธีการ DIY ที่วางโทรศัพท์มือถือจากขวดแชมพูครับ เพื่อนๆชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องพ่อบ้านพาซ่อมแล้วก็อย่าลืมกดที่กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาเพื่อนๆไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ